โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าตัว หลายเต็มแอปอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ อ่าตัว อ่าหอรถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
ทางเราเวียงไซเนาะ อ่าพี่น้องเราหัวหน้าทีมงานเฮาเนาะสบายดีเนาะทางว่าแซน
สบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้
อ่าตัว
อ
หอบเติบว่าแซนได้เพิ่นก็ได้
หอบเติบติ
โอ้ย
ป้าบ่
ว้าว เลดมานำกินนี่ อ้าวพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็มา แจ้งข่าวเนาะทางบ่าวสาลีพี่น้องเนาะสิเดินทาง ขึ้นทางเซโปนพร้อมทีมงาน เบิดสุผู้สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่ผู้สู่คน หรือว่าสิเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสาลีอุทุมพรอีกแล้วพี่น้องเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวเนาะ อ่าทางบ่าวสาลีพี่น้องเอ้ยก็สิได้เปลี่ยนชื่อช่องใหม่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ จากบ่าวสาลีอุทุมพรเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิเปลี่ยนเป็น อ่าบ่าวสาลี Channel เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวสาลี แหน่เด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่าสิเดินทางขึ้นทางเซโปนเนาะ อ่าฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจกับทีมงาน เบิดทุกๆคนเด้อพี่น้องเนาะอ่าที่เข้ามารับชมคลิปในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิทางทีมงานเฮาก็สิได้ขึ้นทางเซโปนพี่น้องเนาะ อ่าไปช่วยเหลือเนาะทางอ่าครอบครัว อ่าชนบทอ่าอีกหลายครอบครัวพี่น้องเนาะที่อยู่ทางเซโปนพี่น้องเนาะ อ่าว่าสิเป็นสถานการณ์จั่งใดพี่น้องเนาะก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอ่ารับชมคลิปนำกันพี่น้องเนาะติดเต้ยเนาะ อ่าแต่พี่น้องเว้าก็บ่ถึกบ่คล่องแล้วเนาะ <laughs> ตื่นเต้นแฮงพี่น้องเนาะว่าสิได้ขึ้นทางเซโปนเนาะอ่าไปหาทางพ่อแม่พี่น้องอ่าอยู่ทางเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัวพี่น้องก็มี หลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าข้าวสารอาหารแห้งเนาะพี่น้องเอ้ยแล้วก็มี ชุดยางชีพพี่น้องเนาะห้าสิบชุดเนาะเป็นทางอ่าว่าวแสนพี่น้องเนาะที่อ่าได้รับเป็นสะพานบุญให้กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางทีมงานเราก็ได้เดินทางขึ้นไปนำกันเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ดีอกดีใจพี่น้องเนาะอ่าล่วงหน้าพี่น้องเนาะทางทางครอบครัวเนาะทางอยู่ทางเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้มีอ่า มีแนวอยู่แนวกินเนาะแล้วก็มี แล้วก็แจ้งอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องก็มีผ้าห่มพี่น้องเนาะอ่าจำนวนห้าสิบผืนพี่น้องเอ้ย อ่ามีห้าสิบผืนเนาะ ก็สิได้ไปแจกจ่ายให้กับอ่าพ่อแม่พี่น้องชาวเซโปนพี่น้องเอ้ยเนาะก็ ดีอกดีใจทางครอบครัวเพิ่นเนาะที่ว่าสิได้ผ้าห่มเนาะคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็ยามหนาวเนาะลมก็วุ้ยวุ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะเย็นจ้อยๆเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็คือสิเดินทางไปอ่ามื้อนี้ก็ บ่ฮู้ว่าจักคนเด้อพี่น้องเนาะก็รอรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่า อ่าทางทีมงานเราสิไปจักคนกันหรือบ่หรือว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเอ้ย ก็ รอรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าพอดีว่า สวยๆอีกจักหน่อยอ่าทางทีมงานเราก็สิได้เดินทางพี่น้องเนาะก็สิมา อ่าแจ้งข่าวสารทาง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะให้รับรู้และรับชมนำกันเนาะพี่น้องเอ้ยว่า อ่าคือเงียบแท้เด้เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> คือรอบก่อนเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่าทางวาสดีกับทีมงานเนาะบ่ได้แจ้ง อ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกๆท่านพี่น้องเนาะก็ที่ว่า อ่ารอรับชมคลิปเนาะที่ห่างหายไปเลยเนาะพี่น้องเอ้ยก็ไปอยู่ อ่าไปโผล่อยู่ทางเซโปนมื้อนั้นพี่น้องเนาะก็ อ่ามื้อนี้ก็เลยมาอ่าชี้แจงเนาะหรือว่ามาแจ้งข่าว ทางพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นำกันพี่น้องเอ้ยเนาะก็มี หลายสิ่งหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะก็ ไปพบไปเจออยู่ทางเซโปนพี่น้องเอ้ยก็โอ้ยหลายอย่างเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าแล้วก็สิ ถือว่าครอบครัวแถวนั้นน่ะเป็นชนบทอีกชนบทหนึ่งพี่น้องเนาะก็ถือว่าพอสมควรพี่น้องเอ้ยก็ อ่าเห็นคนทุกข์ได้ยากเนาะพี่น้องก็หลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางวาสดีได้ขึ้นไป อ่าแต่วันที่สามพี่น้องเนาะ อ่าวันที่สองที่สามเนาะพี่น้องเอ้ยได้ขึ้นไปแล้วพี่น้องเนาะก็แล้วก็ลงมา อ่าวันที่สี่ที่ห้าก็เลยลงมาเลยเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ก็ถือว่าโอ้ ชนบทหลายเติบพี่น้องเอ้ย อะไรครับมื้อนี้ก็สิพากันเดินทางขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อไปช่วยเหลือเนาะทางอยู่ทางเซโปนพี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องเอ้ยก็ สิพาพ่อแม่พี่น้องอ่ะเบิ่งเนาะ อ่าเส้นทางเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะทางวาสดี อ่าเดินทางมาเฮือนแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเฮือนทางทางพ่อทางแม่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะก็ทางวาสดีก็ ถ้าได้มีเฮือนมีชาติเนาะพี่น้องเอ้ยก็สิ อาศัยอยู่นำพ่อนำแม่นี่ล่ะท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยก็รอรับชมนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสดีสิเปิดอ่า สิถ่ายเส้นทางตอนว่าสดี อ่าเมื่อนำพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อเฮือนเนาะไปไปมาไปสู่ว่างานอยู่บ่แสนมาครับเอาทุกมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาไปรับชมกันเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะก็ต่อกันเลยพี่น้องเนาะอ่ะพอดีว่าออกมาจาก อ่าเฮือนตาพ่อตาแม่เนาะพี่น้องเนาะก็เฮาก็สิเดินทาง อ่าไปทาง อ่าวาแสนเนาะพี่น้องเอ้ยที่สิเข้ามา หับเนาะพี่น้องเอ้ย ปิดประตูก่อนพี่น้องเอ้ย คำว่าเป็นประตูเลื่อนนี่สิดีอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยประตูไม้อันนี้ อ่ะพี่น้องเนาะก็สิได้ ไปถ่ายคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าสิเก็บภาพบรรยากาศเนาะ อ่าตอนเดินทางพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ป่าอยู่ดอนพี่น้องเนาะก็ถือว่าทางก็ อ่าไกลเติบอยู่พี่น้องเนาะที่ว่าทางวัสดีอ่าย่างไปเวียกไปงานแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า อ่าได้กล้ามแข้งกล้ามขาอยู่เนาะ <laughs> คือว่าแหล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ ย่างไปสิแหละแต่ละมื้อพี่น้องเนาะ อ่าตัวเอาพี่น้องเราเก็บภาพบรรยากาศ ตอน ย่างไปพี่น้องเอ้ย ภาพสีสั้นๆเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ก็ลมพี่น้องเอ้ย ถือว่า ลมมาหลายมื้อแล้วเนาะอ่า ช่วงนี้ก็หัวลมออกพี่น้องเอ้ย อ่าตัวอาบน้ำอาบในแต่ละมื้อนี่ก็ ต้องได้ต้มน้ำอาบเนาะพี่น้องเอ้ยก็พอดีว่า มันหนาวแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว พี่น้องเนาะทาง อ่าตัวพี่น้องเนาะ ตัวหน้าเนาะพี่น้องเอ้ยสิเป็นกำแพงนี่ก็จะเป็นเรือนของทาง บ่าวทาแต่ก็สาวมุกดาวันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว ก็ถือว่าใช้เวลาพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าตัว พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเรือนของสาวมุกดาวันกับบ่าวทา อ่าตัว กระเพงอย่างดีเนาะพี่น้องเอ้ย อ่าต่อ เอาเดินทางต่อพี่น้องเอ้ย อ่าที่เจอลมเนาะ เลือกดีพี่น้องเอ้ยลมห่วยๆ อ่า โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะทางวัดเซน อ่าฮอดไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าต่อ อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เดินทางแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยต่อแต่ละมื้อเนาะ อ่าต่อ เพื่อมาฮอดกะหอบเติบเติบพี่น้องเอ้ยเนาะ ถือว่า อ่าตัวโอ้เอาพี่น้องเอ้ยทางรถวาเซนเพิ่นมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ จอดท่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าตัว สิถ่ายบรรยากาศพี่น้องเนาะตอนเดินทางเนาะ อ่าตัว แต่ว่ายามฝนนี่ก็ทางก็สิยากกว่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ก็สิมีขุมมีบ่อพี่น้องเอ้ย ไปก็ลำบากอยู่เนาะ พอดีว่ายามแล้งก็สิ มีหลุมมีบ่ออยู่พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ายามฝนนี่ ถือว่าเที่ยวนี่ ยากพอสมควรพี่น้องเอ้ย อ่าตัว ทีมงานเฮาพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปจะคันนี้มันเนาะ อ่าจ้ะ พี่น้องเอ้ยรถทางวาเซนเนาะ ได้มาจอดท่าเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อ่าที่ตัว อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะสิ โอ้พี่น้องเอ้ย อ่าตัว หลายเต็มแอปอยู่พี่น้องเนาะ อ่าตัว อ่าหอรถแล้วพี่น้องเนาะ เอาสบายดีเด้อเนาะสบายดีเนาะ
โดยสบายดีเด้อ
ทางเราเวียงไซเนาะ อ่าพี่น้องเราหัวหน้าทีมงานเฮาเนาะสบายดีเนาะทางว่าแซน
สบายดี พี่น้องเอ้ย สบายดีเด้
อ่าตัว
อ
หอบเติบว่าแซนได้ค่อยก็ได้
หอบเติบติ
โอ้ย
ป้าบ่
ว้าว เล่นมานำกินนี่อ่า
อ๋อ
แล่นพร้อมบ่
แม่กัน เล่นพร้อมมีนี่
อ่า
ไกลแต่บ่เฮือนเจ้าเข้าไปนี่นะ
ว้าวหูแลอยู่ในหุ่นเลย
โอ
ในเฮือนบ่ทาไปอีกเนาะ
้
ประมาณนั้นล่ะ
ไปไปก็
โอ้ย
ร้อยกว่าเมตรเนาะ
บ่ได้แชทบอกไว้ก่อนแต่ละไอ้มัวแหละมันดูด้วย
โอ้มือว่านี่กะ
เจ้าเจ้าเจ้าก็บ่ให้คู่หูขี่รถออกมาส่งเนาะ จะให้คู่หูขี่รถออกมาส่งวะ
เฮ้ยน้องเอ้ย
ไอ้รุ่นยากว่าสิ
รุ่นยางมาดีนะ
ย่างมาเลยวะจ้ะ
เนาะแล้วก็พ่อขี่รถมาชมเขาอยู่เนาะตัวแล้วนะเห็นเฒ่าเห็นพ่อเพิ่นไปครับมานาลูกเคยเพิ่นไปใจแล้วขี่ไทยไปแล้วแต่เช้าพู
แมนแมน แมนเอ้ย
เพิ่นไปตัดไม้ตัดตอกบ่เนาะ
แมนแมนเอาไปเฮ็ดอ่า เฮ็ดเหล้าเข่านี่แหละ
อืม
เห็นเล่าเขา
แมนไม่ใช่เหล้าเข่า
โอ้เราเข่าว่ะ
ตัดไม้มาเห็นเล่าเขา
แมน
อืม
เอาเฮ้ยรถจะคันมันนี่ว่าแสนมันนี่
อ่าสอง
สองคัน
สองคัน
อ๋อของของมอต้าบ่
โอต้า ผู้คันเข้าว่าเอาเครื่องต้องอยู่เช้านี่
อ๋อโดยโดยโดย โอ้ยน้องไอ้กู
เอาเครื่องเราดูเลยมันกัน เลย
อ่าเด้อ
ออกไปก่อนแล้ว
ไปก่อนนะบ่
แม่ไปก่อนแล้ว
อ๋อ
ไปก่อนก่อน
โดยโดย
ตอนนี้พ่อท่านได้กินข้าวแล้วมั้งจัก
โอ้กินแล้วเนาะ
ยังวะ
กินแล้วกินแต่อ่าหกโมงเช้าค่อยพู
อ๋อ
อ่าตะกี้ว่าสิมาแต่เช้าเนาะ
เข้าดิ ว่าออกมาถ่าทีนึงเด้อจักกลับเขาบีบยักบ่
เอาไปเลยนะ
บ่ว่าคำว่าบ่บ่นัดหมายกันก็ตอนนั้นตอนมาแต่วานนี่ก็สิได้ถ่ายดีเด้อเนาะ
เออ
ไปทางเก้าโมงตอนนี้ก็พอดีแล้ว จำออกไปเวียกไปงานปกติแต่ละมื้อ
แม่นเนาะ
เพื่อไปหันบงนี่
อ่ะพี่น้องเนาะก็ซ้ำนี้ก็
อ่าพา
สิขอจบคลิปลงก่อนพี่น้องเนาะ
พาข่อยครับหน้าบ่เวียงไปหารอบเบิ่งแหน่ข่อยยังบ่เห็นเนาะ
<laughs>
เอ
ครั้งแรกแน่เนาะ
ยังบ่เคยไปเทื่อเนาะ
อ
ครั้งแรกได้ส่งคนเฮาดิ
บ่บ่ทันได้ไปบ่
ครั้งแรกแล้ว
ยังบ่เคยขึ้นเทื่อได้ทางเหนือ
เออไปถือว่าถือว่าครั้งแรกหรือว่า
ลองเบิ่ง แม่นแม่นแม่นหาประสบการณ์อ่าลองเบิ่ง
โดยโดยเนาะอ่าไปเบิ่งนำกัน
เทื่อได้มีโอกาสได้ขึ้นไป ยังบ่เคยอันนั้นเทื่อ
เออ
เห็นแต่
เดี๋ยวนำช่องอ่าหลายๆช่องเนาะเพิ่นเอาลงกะ
แม่น แม่น
เออ
อ่าวิวหยังก็คักรู้พี่น้องเนาะ
ธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติดิ
แม่นอ๋อ
ตามเข้าตามหยังเนาะ
เอาพอดีแล้วว่ามันเพิ่นไปตามข่าวเลยมื้อนี้เนาะ
เลย
บ่โอ้
อืม
เออ
ตามได้จ้ะ
เราขอไลน์เนาะ
แม่น
เข้าบ่ เห็นแต่บ้านเฮาแต่ก่อนแต่หลายปีขึ้นหลังแล้วเนาะ
อ่ะ นี่
เนาะตั้งแต่เฮายังน้อยเนาะ
นี่
ตั้งแต่เฮายังน้อยผมเพิ่นตามเข่าพัดเข่า
นี่ ตำข้าวตีข้าวด้วยเนาะ สมัยตะกี้พี่น้องเอ้ย อ่ารุ่นเขา
โอ้อยู่หน้าสัก สาญาสังสีพุ่นแหละ
<laughs> ยาสังกะสี
ตามเข่าขึ้นหลังพุ่นพัด
อ่า
มีหมูมีหยังเออแต่บ้านเฮาตะกี้ดี
เลย
ควันนี่ดอกเนาะควันคุ้มเนี่ย
เรื่องคอนเนี่ยบ่ต้องเอ่ยถึงว่าเสียน คอนกลุ่มกลุ่มกลุ่มบ้านเฮาจังซี่แหละบ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละ อ่ะพี่น้องเอ๋ยนะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะได้ขอจบคลิปลงเท่านี้พี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนพี่น้องเนาะอ่าไปรอติดตามชมนำกันพี่น้องว่าสิเฮาสิลงจุดใดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเอาสบายดีเด้อสบายดีเนาะ
สบายดีเด้อ
เออสบายดีทั้งอาแสน
สบายดีเอาแล้ว
โอ้ อาแสนรอคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ
อ่านนะเอาแล้ว
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะสบายเด้อพี่น้องเนาะ
เนาะ ไปด้วยการสมือก็ได้
มันยัง